สวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวผมรองรวมแก้วมะนะครับ อ่าวันนี้ตรงกับวันที่ สิบหก เดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้อยู่พิกัดบ้านโพนกลางป่าหมู่ที่สองตำบลดงไผ่อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร พอดีมา เบิ่งโรง เป่าขวดอ่า โรงเป่าขวดนะครับขวดพลาสติก ของทีมงานบ้านสวนเนี่ยนะครับ ทีมงานน้ำดื่มบ้านสวนนะครับของเสี่ยทักเพิ่นนะครับ อ่าตอนนี้มาฮอดแล้วก็เลยสิย่างเข้าไปทำไม โอ้ ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ พอดีเพิ่น กำลังเฮ็ดงานพอดีนะครับเนาะ สุเซฮูอื้อแล้ว <laughs> กำลังเฮ็ดงาน ก็กำลังเป่าขวดนะครับเนี่ย เดี๋ยวเรามาเบิ่งก่อนขั้นตอนแรกก็ มาเบิ่งหลอดก่อนครับอันนี้คือหลอดสำหรับเป่าขวดนะครับ ขนาด สามร้อย มิลลิลิตร หลังจากเพิ่นเป่าแล้วก็สิมา เป็นขวดแนวนี้นะครับนะ เดี๋ยวไปใส่พลาสติกต่างหากใส่ยี่ห้อโลโก้ใหม่ เสียงอาจจะดังจังน้อยนะครับ ตอนนี้ก็คือ หลอดที่ อบความร้อนนะครับ เสียงปั๊มลมมันดัง อ่าตอนนี้เพิ่นกำลัง กำลังเป่า นะครับ เพิ่นเพิ่งเปิดเมื่อวานนี้เนาะเปิดเปิดวานนี้หรือเปล่า อ่าเดินเครื่องเมื่อวานนี้ยังบ่เข้าที่เข้าทางนะครับหลายสิ่งหลายอย่าง เดี๋ยวเรามาเบิ่งเรามาเบิ่งว่า เพิ่นเป่าแนวใดนะครับ อ่าขวดในเพิ่นก็ที่เป่าได้หลายขนาดนะครับอันนี้คือ สามร้อย มิลลิลิตร นะครับ ออกมาทีละสองขวดเนาะอ่าทีละสองขวดนะครับ อ่าถ้าผู้ใดสนใจอยาก ได้ขวดรุ่นต่างๆก็สั่งได้นะครับสั่งได้คุยคุยกับเพิ่นใดนะครับติดต่อมาทาง Facebook นี่แหละหรือสิโทรหาผมก็ได้ โทรหาผมแล้วครับเดี๋ยวผมสิติดต่อผ่านเดี๋ยวจะให้เบอร์โทรเพิ่นอีกต่างหากนะครับ พอดีวันนี้ยังบ่พร้อมเนาะยังบ่พร้อม อันนี้รุ่นขวดสามร้อย มิลลิลิตร นะครับ คนงานก็บ่ต้องหลายนะครับคนเดียวพอ นี่แหละครับเครื่องปั๊มลมกับบ่ใหญ่ปานใดนะครับปั๊มลมกับบ่ใหญ่
ข้างนอกเลยเครื่องข้างนอก
อ่าเครื่องเครื่องนอกอีกเครื่องนึงเนาะ อันนี้คือขนาดใหญ่เพิ่นอันนี้เครื่องเครื่องตกปั๊ม ครับทำงานแล้ว นี่แหละครับนี่คือโรงงานผลิตขวด ถ้าพี่น้องสนใจก็สั่งได้นะครับสั่ง ติดต่อทางผมก็ได้ฝากเบอร์ไว้ก่อนคือศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ แปด สี่ สี่ สองนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ แปด สี่ สี่ สองครับผมรองรวมแก้วมะนะครับอ่าจังได้ก็ ถ้าพี่น้องสนใจ อยากได้ขวดรุ่นต่างๆราคาประกันเองก็โทรมานะครับเดี๋ยวติดต่อให้นะครับให้ติดต่อกลับไปผู้ผลิตโดยตรงเลย เพื่อที่ สิได้ซอยกันนะครับนี่เป็นอุตสาหกรรมในระบบครอบครัวนะครับยังบ่ทันใหญ่ปานใด กะ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับจากผมรองรวมแกมะก็อย่าลืม กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ผมแน่นะครับสวัสดีครับ